สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พามาเบิง ข้าวนาปรังครับพี่น้อง ข้าวนาปรังกข22ได้ อายุประมาณ เดือน น้อยๆครับพี่น้อง เดือนหนึ่งครับอีก เกือบจะเดือนครึ่งแล้วครับเกือบจะเดือนครึ่งเดือนหนึ่งกับอีก10มื้อแล้วไป น่าจะประมาณ40กว่ามื้อนี่แหละครับมองห้างบางๆกข22อันนี้หน้าแปลงข้างๆครับ แปลงข้างๆของ เกษตรรวมมิตรครับ เดี๋ยวที่พาไปเบิ่ง แปลงของผมเองครับพี่น้อง แปลงของ เกษตรรวมมิตรเอง ว่าจะเป็นแบบใดอันนี้มันเป็นพันธุ์กข22อาจจะสะท้อนแสงบางได้พี่น้องขอโทษขออภัย นี่แหละครับเหนืองามของเพิ่นเดือนครับ เพิ่นใส่ปุ๋ยอ้อยๆไปแล้วรอบหนึ่งกข22ได้ประมาณเดือนนึงก็อีก10มื้อน่าจะ40 45มื้อแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแปลงของผมเอง เป็นของ CP ครับไปเบิ่งนำกันครับ ลัง มอไซค์ไปพี่น้องถึงแล้ว นี่ครับ ถึงเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นี่ครับพามาเบิ่ง CP ตอง8ครับนี่ CP ตอง8สะท้อนแสงแต่ที่พาไปเบิ่งมุมทั้งผล นี่ครับ CP ตอง8อายุได้ เดือนหนึ่งครับเดือนหนึ่งพอดี1 เดือนกับอีก1 วันนี่ครับ พี่น้องเบิ่งเอาว่ามันแตกต่างกันบ่ นี่ครับ CP ตอง8สะท้อนแสงจักหน่อยเด้อพี่น้อง นี่ ใบเพิ่นนี่สิ ใบ ใหญ่กว่ากันครับ ใบใหญ่หนากว่ากัน สำหรับความคิดของผมนี่บ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงครับ บ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงก็ใส่ปุ๋ยพร้อมกันครับ กับกข22นี่ครับ คือกันนี่ ใบเพิ่นนี่สิเป็น แล้วก็สิแตกกอนี่สิแตกกอออกดีเด้อพี่น้องเด้อ ผมก็เพิ่งเฮ็ดปีแรกครับ CP ตอง8นี่ผมก็เพิ่ง มาลองปีแรก นี่ครับแปลงนี่เป็น CP ตอง8 แปลงเมื่อกี้นี่ของ นาข้างๆครับ เพิ่นใส่กข22ก็บ่รู้ว่าผลผลิตสิเป็นจั่งใด สิอัปเดตความเจริญเติบโตให้พี่ให้น้องเบิ่งเรื่อยๆ อันนี้บ่ได้ฉีดยานะพี่น้อง บ่ได้ฉีดยา บ่ได้ฉีดฮอร์โมน บ่ได้เฮ็ดหยัง ใส่แต่ปุ๋ยรอบเดียว นี่ครับ ต้นเพิ่นสิเตี้ย เตี้ยจักหน่อย อยากสะท้อนแสงอยู่ นี่ต้นเพิ่นจะเตี้ยจักหน่อย เตี้ยแล้วเพิ่นสิมีใบเปๆ นี่ครับ มันถืกกับแสงตะเว็น นี่ครับพี่น้อง CP ตอง 8 CP ตอง 8 ได้ 1 เดือนกับอีก 1 วัน นี่แหละครับ พี่น้องลองเบิ่งว่า ความเจริญเติบโต กับกข22ในเดือนหนึ่งกับอีก 10 มื้อ 45 มื้อกับอีก 31 มื้อ อันใดมันสิเจริญเติบโตกว่ากัน ผมสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับ แล้วก็ผลผลิตอันใดที่ได้หลายกว่ากัน ใส่ปุ๋ยเท่ากัน พื้นที่ส่ำกัน แล้วผมสิลองเบิ่งว่าอันใดสิได้หลายกว่ากัน ผมสิลงให้เบิ่งเลยเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอฝากติดตามทางช่อง นุเกษตรรวมมิตร ช่องวิถีชีวิตของคนเลี้ยงวัว คนทำนา และการเกษตรทุกชนิด ฝากกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ